ให้เฮาบ่น้องเพลง
อาโธ่หากะเห็น
หยัง
อ้าวเห็นบ่
อา โธ่ เนาะ
โอ้ย
งามบ่ เสื้อบ่าวจ่อยงามบ่
งาม
งามอยู่บ่
งาม
หากะเห็นบ่าวจ่อยได้เสื้อใหม่
เชื่อใหม่ไม่เชื่อเก่านึกว่าเชื่อใหม่
กัดได้บ่นะ
ไปให้น้องกินนะ ใครยกมันบ่กินบ่ได้ บางคนนี่หมด
เออกัดตัวนั้นแหละ
เออ
จำสินั่งบัดนี้คนมักนั่งเบิ่งอ้าว นั่นเราบ่ได้ไปขุดกิโลบ่
บ่บ่ได้ไป
ป้าไปขุดกิโล
แต่
พ่อไปทางนั้นนะ
ตอนเช้าบ่ได้ไป
ชวนจะไปขุดกิโลนี่
คือยันบ่ได้
ว้าว ยานก่อนนะ
น้ำคอยไปขุดกดอะไร
ย่านก่อนแล้วพ่อได้ไป
ยานก่อน
บ่บ่ได้ยา เฮ้
บ่ได้ย่านนะเรื่องใดนี่เฮาย่านบ่ได้
ไม่ใช่ไอ้บุหลอกติไม่ใช่ไอ้บุหลอกในติ ลองไง
ของหมอคือมัวแต่ว่า
แล้วก็ย่อ
ยัง
ว่าของก็คือมัวแท้
มันมืดไป
จะเบิ่งของข่อยของเจ้าดูฮะ
เป็นหยังดอก
อืม
นี่หน้าจอมืดบ่หน้าจอมัว
บ่แม่นจะบ่ได้เสร็จบ่
ไม่เซ็ตกล้อง
เออ ขนาดโอ้โห เฮ็ดนั่นก็คือบ่แล้ว
ดีใจนำเด้อนางลอยเด้อ
ดีใจ
ที่มีผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเอ็นดูเมตตาสู่เจ้า ลูกเจ้า ครอบครัวเจ้าหั่นล่ะ
ตัวระยอยระยอยเอา ดมมาเพิ่งดม ติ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 มีโค้งไง
อืม
โอ้ยเนี่ยตะกี้เนี่ยอยากได้ว่าอยากได้เนี่ยนะ
อีหยัง
มีโค้ง
ไงอยากออกละบาดนี่
อืม
อยากออกแล้ว
มันบอกเคยอยู่
อืม
ยังมาซิน
ว่าเห็นห้องแห้งเฮงายท้องปังง้างนะ บุญเพ่งเอาหมอนนะเขาไปนอน เอาหมอนนะเขาไปก็นอน
นอนกับน้อง
เตะเตะเตะ โอเค
คือสิอิ่มแล้วนี่ขนมนี่เนาะ แม่นบ่
หมดแล้ว
เบิดได้ไรหาผู้
อ้าว
ไผใบหมอไผว่าเขียวเด้
ในหม้อของปิ้งปลา
บ่
ปิ้งปลา
ไข่ไม้ปลา
เผาเอา
แม่นปลาเผาเหรอ
เผาเผา
สิได้จักมื้อนะ
ไป
กระปิดหนึ่ง
ขนมฮัน
อ่ะ
โอ้ได้สองสาม
เออได้สองมือสามมือเนาะ
เดี๋ยว
แล้วขอสิมาจบอยู่
พอบ่ได้กินกินธรรมดา
กินธรรมดาบ่ได้กินนะกินธรรมดา
มันเพ่งแล้วกินดุ
ให้กินแล้วดอกมัดแหละ
หึ
กินดูดู
กินดูกับเบิดเลย
ไม่ละว่าผู้เห็นหรอก
ตาไม่
บุญเพ็ง ขนมกระปิดหนึ่งเบิดจักมื้อเบิดได้จักมื้อ
หามือฟองมือได้
อืมสอง
หามือสองมือ
แม่แม่พวกเรา
สิได้จักมื้อบุขนมกระปิดหนึ่งถุงถุงอะไรเด้ดีโดดีเด้มันเห็นแล้วบ่ปีโป้นะ
ปีโป้ก็ยังเห็นอยู่ปีโป้น่ะ
เห็นอยู่บ่ปีโป้นะ ปีโป้ในกล่องอ่ะเด้
บ่
บ่เห็นอยู่ในกล้อง
บ่เห็น
ฮะเด้ปีโป้ในกล่องนะฮะกล่องเอามาลำลังฮะเด้
แต่มาเห็นมือเดียวถุงเดียวมืด
จุไฟ
ปนี้ดุ
อยู่ในกล่อง
แม่ปะปนี่น่ะกูจะเหอะ
ปีโป้น่ะอยู่ในกล่อง ครับต้องกินแล้วอิ่มพอแห้งแล้วไปกินมื้อใหม่
อะไร ท้องยังห้อง
อยากกินข้าวเลย ข้าวห้องก็กอก
คือว่ากินอยู่เลยยังยากยังอีก
ก็เพราะ
บี
อืม
เบิดสามอันแล้วนี่
ใช้ตอนนั้นนะทิมเลย
บ่ได้ทิ่มแล้วหอยใส่ซะ ของเพิ่นนี่เสียมันเดือนหนึ่งก็จังหน่อยก็ตายจังหน่อยก็ตายตายของเพิ่นจะไปเป็นไม่ใช่
สายมันบ่
เรียก
ตายมันเสียบ่เขา
อันนี้โมเป็นหยังสายมันทน
เดี๋ยวมองบ่เห็นอะไรหรอแล้ว
เบิดสองอันน่ะเด้สามอันนี้แล้วนี่ ของหมู่น่ะเสียบได้ของเพิ่นเสียบบ่ได้ อันเดียวกันใช่บ่
อันเดียวกัน
ตีเย็นตีเย็นตีเย็นดึงดอกดึงดอก ดึงดอก
ยังออกแล้วบ่บุญเพ็ง
เอาบ่ได้
ยังออกจากคอกบ่
กระโดดฟิวขึ้นโลด
หึ
กระโดดเอาโลด
ตีฮีลองราผมตี
กระโดดเอาโลด
ตีฮี
หนาบนหีบบ่อันบนหีบ
เบอ
จักโมง จักโมงละ
มันบ่ายโมงอยู่บ่
ของเฮาคือเบิ่งบ่ได้วะ
บ่ายโมง
เออ บ่ายโมงนะ โอเคสิได้จบคลิปไว้ส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ย
จบจะออกมันไม่จบก็ยังไม่ได้จบ
เนาะ ขอบคุณผู้รักผู้ใหญ่ FC เบิดทุกผู้ทุกคน
จะบอกเลยให้ขอบคุณนะ
ที่เข้ามาเบิ่งว่านั่งร้อยนบมือขึ้นขอบคุณลุงใหญ่ใจดีบุญเพ็งนบมือ
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี
อยู่กทม
ทำ พม
ฝากเงินมาซื้อ
ฝากเงินมาซื้อ
บ้านบอล
บ้านบอล
นางงามๆบุญเพ็ง
กลัว
ให้
เออ
นางคือแม่นะให้ลูก
เออ
ให้ลูก น้องให้ลูกหลานว่าสิ
ให้ลูกหลาน
ให้อยู่ดีมีแฮง
ให้ดีแม่
อายุมั่นคนยืนเด้อลุงใหญ่เอ้ย
อย่าทำเงินเด้อลูกใหญ่เอ้ย
สาธุ
สาธุ
อนุโมทามิ
สาธุ
โดย
บ่เว้านำเฮ้ยรอบนี้เฮ้ย
สาธุสาธุตามมันแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
โยนเอ็มกัดแล้วก็ดอน
พอได้
เนี่ย
โยนกำโยนกำ
ไม่
บ่มา
เดี๋ยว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 
ให้ไผเปิดคอหน่อยก่อน คอแล้วเมื่อ
เอา
เอ๊เอ๊เอ๊อยากออก
เอ๊ะ
อยาก
เดี๋ยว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  เดี๋ยว เอ็มเอ็ม
อยากออกเลย
เอายาว เฮ้ย
อยากออก
มันฮ้อนบ่มันมุนมัดบ่
อากาศ
โอ้โหก่อน
กล้วยนี่นะคือมาไว้ในนี้กล้วยนี่ จะได้หมดแล้วนี่มันเลาะหมดได้นี่
ป่วยไผ ป่วยไผ
มันเพ่งกลัวมันคือ
เอานั่งลงดูแบบนี้เฮ้
อาทิตย์เด้อกล้วยนี่เด้อ
เฮ้
เน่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 
บุญพิง สงสัยอยากกินนมอยู่บ้าน
อยากกินนมแล้ว
อยากกินนมเลยดิ
อยากกินนมแล้ว
นั่นดิ
อยากกินนมเอาต่อบุญ
บุญเพ็ง
จะรอ
บ่ออกมากะยา
เสีย
ช่วยไม่
ให้บ่เล่นเอาไว้ในคอกน่ะเด้อ
ไม่ไม่อยาก
จังว่ามันสิ ลง
เสีย
เฮียอะไร
เดินอีกมันมาค่ะไปได้นี่จะไปถิ่มตัวที่
อ้าว
นี่แหละ
จากลูกหกลูก
เออ บุญมียัง
2 4 6
หก
บุญมีอยากกินนมเลยเด้อ
มามือใหม่นับเบิ่งบ่ครบฮะ
อย่าเปิดกล่องเลย
อย่าเปิดกล่องเด้อ
คอยเปิดกล้องดู
อย่าเปิดเลย
อย่าเปิดได้
เปิดในไหนเนาะ แน่นางบุญเพลงออกบ่ได้เอ้า เอ้า
หาได้ปีกปลาบ่ทุกอย่าง
เอ้าเห็นในไหนบาทนี่คอยเอาออกเด้อมันสีกเด้อ
ปิ้งปลายเกิ่งนั่นสิเป็นชั่วโมงหนึ่งแล้วบ่จัก
ออกบ่ได้แน่
ลึก บ่น้องลอยจะกินข้าวแล้วน้องลอย
โอเคโอเค
กินแล้วบ่ ยังบ่ได้กินบ่ทาผัวนี่บ่
เขาเรียนเลยเด้อ
ฮะ
เขากินเออ
เราถาปูว่าหนังไร
กินตอนใดกินกับหยัง
กินปลาคอ
ฮะ
ปลาคอ
ปลาขอมาใส่
อ้าวผูไปเรียนไปกิน
เออก็เรียกว่าปลาขอซื้อมาน่ะกินเลยทุกพี่สิไหวสิ
อืม
เห็นได้นางลอยกิน
ได้จักโตผัวไปยังนะ
เก่งแล้ว
จักโตผัวไปยังปานได้จักโต
พอได้กิน
พอได้กิน
ได้จักโตพอได้กิน
สามโต๊ะ
ฮะ
สามโต๊ะ
สามโตโตใหญ่บ่
โตน้อยๆนะ
โตน้อยๆนะ
บ่ได้ตัวใหญ่
จำได้นะ
สำเค็นมันเพ่งนั่นแหละ ตัวน้อยๆ
ซับบ่ข่อยซื้อมาให้
สำมัน
หรือน้อยกว่าหัน
แต่ ตัวน้อยก็มีตัวใหญ่ก็มี
นั่นเอาไป
เจ้าก่อน ตัวน้อยๆ
ถามตัวใหญ่บ่ใหญ่ตัวน้อยบ่น้อยอย่างนี้เด้อ
ตัวใหญ่ตัวน้อยคือกัน
พอไป
มีคือกัน แล้วก็จะเดินแล้วเอาแม่ทำแก
กลางเว้นก็อันนั้นขึ้นกว่ามันจะเย็นอันนี้เด้อ
โดย
ปิดไว้ ปิดไว้อัดไว้ ถ้าเบิ่งปลาปิ้งปลาไอ้เกิ่งนี่ยังบ่แล้วก็ บ่เห็นปลาไป2 ชั่วโมงแล้วบ่นางลอย
จักแล้ว
ปิ้งปลาตั้งแต่เที่ยง
โดย
เนาะบุญเพ็ง ตักน้ำให้แม่บ่นะ เบิ่งท้องหมอสิแตกเลยฮะสิเป็นตะพามเลย อย่าฮื้อขึ้นอย่าฮื้อขึ้น อย่าฮื้อขึ้นเออ
จ่อยอะไร
กินขนมหลายพี่น้องเอ้ยอดมาหลายมื้อบ่
ลายมือ
จัดเต็ม
อะไรมึง
จัดเต็ม
มื้อนี้ได้
เกือบเบิดปิด
มื้อนี้ได้ทื่นติ ทื่นบ่นางลอย
โอ้ยกินตั้งแต่มาฮอด
คือ
ใส่เต็มที่ อยู่เลยได้บาทนี่ แม่นบ่บุญเพ็ง
คุณตา
ฮะสิหาเฮาให้แม่บ่หรือสิแต่ง
ที่เป็นพี่น้องเนาะนี่จะ
มีเสียงสามอะไร
บ้าน
กัน
นางลอย
โดย
เฮาเบิดแล้ว
หมดแล้วเฮาคอย
เบิดแล้วบ่
หมดแล้ว
เออ บุญเพ็งดิ
มันเพลงนึงหมดคือกันนั่นแหละ
แม่นบ่บ่ได้มีแล้วเนาะ
บ่มีนะอยู่หัวคอย
เออ ดีแล้วแต่มันบ่มีนะเพราะอย่างมันมีหลาย คือเห็น มือนะเกาเกาหัวยังหยกอยู่
ช่วยป้าตาตา แต่แล้ว
ยังเลย
บ่พิษมันก็ยามันเพ่ง หูดไปหูดมาเลยสิบตายได้หูดหลายรอบเลย
จะฮีดน้องทอดลูกเลย
โอ้ย ใช้กระตอกมาเอากระตอกมาเนี่ย
อืม
โอ้เป็นย่างกันนะฮะ หากระเห็นเป็นย่างนี่
ว้ายเจ้าว่าแม่นยังซะ สบายดีก่อน
สบายดีสบายดี
แล้วอะไรเห็ดกินนะ
น้ำไปเอากระตอกกินเขาได้ป่ะ
โพดหลาย ชั่วโมงหนึ่งนะประจักเจ้าเห็ดกินนะ กินผู้เดียวเลยผัดว่า
บ่
ผู้เดียวบ่กินผู้เดียว
ทีมงาน
ลูกได้กินแล้วบ่เขา คุณเพลงกินข้าวแล้วบ่ ฮะ บ่ได้กิน
เอ้ยอีหยังด้วย อีหยัง
พี่เอามาไว้พี่ก็ได้มันยังลมพี่ไม่
อะไรสัก
นี่เอามาไว้จะอยากอยู่ นี่อันยับมาหมองโป่ง
อะไร
มันก็เย็น
พี่สไลด์อะไร
ฮะ
เลย
อะไรก็
มันตายเด้อ ลองทิมมันอยู่นั้นนะ
จักว่าอีหยังงุนเด้ พอบ่ต้องดึงมาซะจะดึงมาบ่ได้ดอก
จะเอ
อยู่หันแหละ
จะเอจะเอ
บ่ต้องตูดเข้าไปทางเทิงนะ
กินนมแล้ว น่า กินนมกันอีกอี
เออ ของบางอย่างเนี่ยหมอหิวนมมาจักหมออยากเอามากินนม
เด้อ
เชิญค่ะว่าซั่น หมอบอกน้องหมอเชิญค่ะ เชิญค่ะว่าซั่นเว่าไทยก็ได้อีกได้บุญเพ็ง
เด้อ
บ่ธรรมดาได้นี่
เด้อ
ก็ได้สามภาษาผู้
ค่ะ แม่
บุญเพ็งมานี่ดูหาสิบอก
เนี่ย
สวัสดีมึงดู
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ว่าดูภาษาไทยดู
สวัสดีค่ะ
อันดีสวัสดีค่ะว่ะ สวัสดีจ้าสิว่าดู
สวัสดีจ้า
ว่าได้เบิดซ้อนขึ้นซ้อนนกแก้วนี่น้องเอ้ย <laughs> ซ้อนนกแก้วรถอัน
ไม่เข้าไป
กูตายรอไอ้โรย
เนี่ย นี่ยัง
สวัสดีค่ะ
ไอ้เกิ้งเคยเล่นอยู่บ่นี่
กายรอเดินที
เนี่ย
นี่เด้นี่เคยเล่นอยู่บ่
เด้อ
บ่
ก็เรียกว่าเคยเล่น
กายจะตั้งเข้าเกตเออ
เชิญค่ะ เชิญค่ะสิเข้าเป็นอยู่บ่
เดินกายตั้งเข้าเกตกะ โดยอ่ะ
เออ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 
ค่ะ
นี่ยัง
ใช่ไหม
หิวเอาข้าวให้กินแน่ใช่บ่
โดย
เออ แกแม่เลยเราเห็ดแล้วไปกินผู้เดียวอยู่ แต่แบ่งมาให้เมียกินน้ำเลย
ค่ะ ใช่ไหม
โจมน้องเขาโจมน้องเขา บุญเพ็งโจมน้องเขาโจมให้ปิดประตูนะลูก โจมเขา
ไอ้เนี่ย
โจมน้องเขา
อยู่นี่
แมน น้องเขาค้านเขาบ่ได้ได้
mình tắt order em đầm đơ còn ผมตรังเอาหมดมาเอง
อะไรมันโอ้มันเย็นอะไรบ่มัน ลมมา เข้าบ่ได้ฮะโจมเข้า โจม โจมเข้า
มันออกเลยยัง
โอ้ยโจมโจมมันวิทย์น้องบุญเพ็ง โจมน้องให้วิทย์มึงดู ฮะ เอา โอ้โอ้เก่งเอาเอาเอา เออป้าบ้านนี้ป้าโอ้โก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 
คือว่า
คุย โอ้ย เออ อยู่บาท
ต้องหีบนี่ต้องหีบอ้าวเดี๋ยวต้องหีบ
เออบ่ต้องฮีบ
ข่าวหันบ่อยาก
เลย ไปได้ไหมคุย
กินแต่ขนมในวันเพ็ญมากินข้าว
เออ มีขนมให้กินมึงก็กินขนมอะไรแทนเขา นางลอยเด้กินขนมแทนเขาคือกันอีก
โดย
น่ะ
ไม่ได้กิน
ง่ายกว่าหลงพี่
เจอแล้วพอเลย
ใช่มาให้กินแล้วบอกเขาบ่ได้มาซ้ำ ผัวเจ้านะ ฮะ เออ เหี่ยวเลยเด้นางลอย ก็ไปเหี่ยวเฉยเลย
โอ้เหี่ยวใส่ละ
ประเดิมแหละบุญเพ็ง บุญมี เขาไปเหี่ยวใส่คอกเลยฮะ
มันอันเด้อหันเหี่ยวใส่แล้ว
เขาไปเหี่ยวใส่คอกเลย
ให้มันออกลูก
กระยาให้ลูกเล่น
เฮ้ยมันมีเย็น
เย็นบ่เย็นแล้วข่อยเอาผ้ายางลง กลางเว้นจะกระปดลง โอ้ยขันข่อยเลยข่อยบ่ปิดซ้ำ
พี่ อันนี่กับปุ้งลงในอ่อนไก่ตอนไหน
ลูก
อ่อนอันอ่อนไก่จุอันกันเลย
ได้เราจะ
แม่คุณนะเนี่ย นะ ไม่ ฮีเตอร์
เราเก็บกระเด้อใช่ไหม อยู่ดีไหม
บ่โหดก็ได้บุญเพ่ง บ่โหดก็ได้บ่โหดบ่โหดบ่โหดสิบไหมนะ
แล้วเอ็มมา
กล้วยไผ่นี่นะ
มากลัววันเพ็ง
ยังคือไว้นี่เจ้าน้องหมดจื้อเลยนี่
อยากกิน
กินบ่เบิดอีก
ไปกินมาหมดแล้ววะ
นี่ จะได้หมดขึ้นมาจื้อนี่
แม่ค่อย
หันดี
ปะยหันกินเลยโอ้ย
หันน่ะ แม่ไปทิมชะลูก
ไปเกาะ
หันดี
โอ้ยจอมาตอนนี้
แม่ห้ามกินค่ะค่อยไม่ได้กินจ้ะ
เออ
โอ้
หันดี
เจ้ากินกับพอมื้อเช้านี้
เก้าเก้าตะวันจ๋าตะไม่จ๋า
มาเอาตัวกัญชาใช่ไหมตัวกัญชา
ไม่จ๋ากระดงจ๋า
เข้าอันซิตี้แหลกนั้นเลยจะกล่อง
หมดเลยเด้
เบิดเลยเบิดพอดีเลยติ
หมด โดดพอดีพอดีเลย
เออพอดีเบิดเนาะ
พอดีหมดเลย
มาใหม่อีกมาพอดีเพิ่นซื้อมาให้เลยเนาะ
โดด
เพิ่นคือหูเนาะโอ้ เบิดปึ๊บซื้อมาปั๊บโหลด
โดด
ตำนี่อีกได้พี่ลึกก็ดีเนาะตำ
ตำบักพริกบ่
เสียงดังปึ้ง
ตะเกียบไปโคงมาเด้อ เว้ย มากินข้าวไปไหมกินแล้วข้าว
บ่า ไม่คือ
โอ้
พ่อกูไม่ได้กิน
โอเค กินพอจะยังตำแจ่วพริกฮะยังหมกปึ้งอยู่ ยังไม่ได้กินในรังลอยยังบ่แล้ว
ล้างถ้วย
คุณก็คน
อุ้ยตำแจ่วพริกสุดยอดเลย โอเคพี่น้องให้จบคลิปไปเท่านี้เนาะขอบคุณลุงชมเด้อแล้วก็ไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะ ไว้พอกันใหม่คลิปหน้าพอแล้วไปแล้วสบายดีสบายดีน้องลอย
สบายดี FC
โดย
สาวไล
สบายดี
สวัสดีปาลูกไหม
สบายดีปะลูก
เออ
พ่อค่อยไปแล้วฮะนะ
ไปกินข้าวอ่ะ
เออพอจะไปเลย
เดี๋ยวอยู่